เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวานนี้กรุงเทพก็เจอฝนกระหน่ำลงมาหลายจุดหลายพื้นที่
ใช่ อืม
แล้วก็มีเสียงบ่นมาว่าน้ำท่วมขังน้ำรอการระบายอีกแล้ว
ครับ อืม
เอาละครับ เรามาตั้งต้นกันว่า
ครับ
หน้าฝนปีนี้
อือฮึ
วางแผนเตรียมพร้อมรับมือกับช่วงฝนตก
อืม
ยังไงบ้าง
ครับ
แล้วมันจะกระทบไหมกับเลือกตั้งผู้ว่าวันอาทิตย์นี้
อืม ครับ เออ
อีกห้าวันเองนะฮะ
ใช่
ถ้าตกหนักมากเนี่ยยังจัดเลือกตั้งได้ปกติเหมือนเดิมไหม
อืม
เตรียมแผนหลักแผนรองแผนสำรองอะไรบ้าง
อืม ครับ
พูดคุยกันกับปลัดกรุงเทพมหานครนะครับ คุณขจิตชัชวานิชครับ ท่านปลัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีสวัสดีครับพี่พีระวัฒน์กับพี่ชุติภพครับสวัสดีครับ
โอ้โหคุยกับท่านทีไรนี่ผมรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยเลยฮะ
<laughs> ครับผม
รู้สึก <laughs> พอท่านเรียกพี่ปุ๊บเนี่ย
อืม
ผมโอ้โหเหมือนมีน้องน้อยต้องคอยดูแลเพิ่มเติมเลยครับ
อืม <laughs> อ้าวท่านครับเป็นยังไงเป็นห่วงกังวลบ้างไหมว่าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองนี้เนี่ยมันฝนฟ้ามันจะลงมาหรือเปล่าหรือมันจะยังไงเตรียมการไว้มั่งยังไงครับท่านปลัดครับ
ครับ
อือหือ
เอาเอากรมอุตุนิยมครับได้แม่นครับสองสองวันนี้ก็ที่ท่านบอกฝนจะตกสองวันวันที่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนะครับสิบห้าก็ตกนิดหน่อยสิบหกแล้วก็สิบเจ็ดก็มีฝนตกตั้งแต่เช้านะครับ
อ่า อืม อืม อือหือ
วันนี้เปิดเทอมด้วยก็ก็แต่ไม่มีที่ท่วมนะครับไม่มีท่วมไปสักจุดเดียว
อ่า โอ้ดีละอือหือ
นะครับสองสามวันนี้คำว่าน้ำรอระบายก็ไม่มีครับไม่มีน้ำรอระบาย
<laughs> เออ
อืม
เออปัจจุบันก็ยังตกใจอยู่ว่ามีที่ไหนบ้างผมก็
อ๋อ ครับ
ถามลูกน้องตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่สองสามวันก่อนก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่เราควบคุมได้นะครับ
อืม
ครับ
อือหือ
แล้วย้อนกลับไปนะครับในวันที่ยี่สิบสองครับ
อืม
ในยี่สิบสองเนี่ยกรมอุตุพยากรณ์ไว้แล้วนะครับ
อืมเขาว่าไง
ว่าฝนอาจจะตกในช่วงบ่ายๆนะครับออกจะไม่หนักมากแต่จะตกในช่วงบ่ายๆ
อ๋ออือหือ ครับ
นะครับซึ่งทางทางกรุงเทพมหานครในหน่วยเลือกตั้งทุกแห่งนะครับเราเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เตรียมเช็คไว้แล้วว่าน้ำไม่ท่วม
อือหือ ครับ
นะครับไม่มีน้ำท่วมแน่ไปแล้วได้เลือกตั้งแน่นอน
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ยิ่งยิ่งจะไปช่วงเช้าๆนะครับช่วงเช้าๆเปิดหีบตั้งแต่แปดนาฬิกามาก็เข้าไปเข้าคูหากาเลือกผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเลยก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วกลับมาบ้านก็มารอวันผลครับ
อืม อือหือ
ทางช่องร้อยห้าก็ได้ที่ไหนก็ได้มั้งมีทุกที่อยู่แล้ว
ครับ
ในวันในวันในวันเลือกนายจ้างนะครับเพราะมีคนตามและสนใจทั้งกรุงเทพมหานครและพัทยาผมว่าก็น่าจะมีผู้สนใจจำนวนมากนะครับที่อยากจะรู้ผลว่าใครจะเป็นผู้บริหารเมืองท้องถิ่นระดับระดับประเทศระดับ
ครับ อืม อืม ใช่ อ่า
ครับ
ระดับโลกกันละกัน
อ่าอือหือ
โลกของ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 ประเทศเรานะครับทั้งพัทยาทั้ง
ใช่ ทางกรุงเทพ
กรุงเทพมหานครครับ
อือหือ
ครับผม
อืม
เอ๊ะ ในช่วงนี้ครับที่ฝนเริ่มตกลมเริ่มแรงครับท่าน พวกไม้ใหญ่เอยหรือว่าพวกป้ายอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
เรามีการดูแลความปลอดภัยยังไงบ้างครับท่าน
แต่มีหักโค่นอะไรมั่งไหมครับเจอพายุบ้างไหมในกรุงเทพเรา
เออ เรา เออเราเราเตรียมการมาตั้งแต่เดือนเดือนมีนานะครับตั้งแต่
โอ้ดีฮะอือหือ
มีนา ก่อนมีนาอีกก็กรมอุตุนิยมเนี่ยต้องขอบคุณท่านนะครับท่านเตือนกรุงเทพมหานครเป็นระยะระยะแล้วก็แม่นยำตลอดเวลานะครับว่าฝนจะเกิดช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้นะครับก็เป็นระยะก่อนหน้านะครับเราก็เตรียมหนึ่งนะครับให้สำนักงานเขตและสำนักสิ่งแวดล้อมดูต้นไม้ทั้งหมดในกรุงเทพมหานครเลยว่า
อืม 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 ครับ
แข็งแรงดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ
อืม
ป้ายขนาดใหญ่เราทำหนังสือไปถึงเจ้าของป้ายทุกแห่ง
อืม
อืม
นะครับป้ายเลือกตั้งเราก็ทำหนังสือไปถึงผู้สมัครนะครับทุกที่บอกว่ายังไงก็ต้องดูความมั่นคงแข็งแรงอาจลมพัดเนี่ยอาจจะไปทำร้ายประชาชนได้ทำร้าย
ครับ อ่าใช่
อืม
ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนต้นไม้อาจจะหักได้นะครับแต่มีช่วงหนึ่งที่หักมากหน่อยแต่พี่น้องประชาชนก็ไม่ไม่เสียหายอะไรก็ช่วงที่พัดเข้ามาทางเขตพระนครนะครับ
อืม
ครับ
อ๋อ
มีต้นไม้หักอยู่ สามสิบ สามสิบกว่าต้นนะครับต้นเล็กต้นน้อยนะครับแต่เราก็จัดการภายในวันเดียวเพราะเราเตรียมแผนรองรับไว้ว่าเราจะมีงานตักเก็บตักเก็บตักเก็บให้เรียบร้อยนะครับ
โอ้ อืม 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 ดีครับสิ่งนี้ อืม
ก็ก็เรื่องวันนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรสองวันเราก็ดำเนินการเรียบร้อยทั้งหมด
อืม
ครับ
นะครับ
อืมก็
เราก็
อืม
ทำเตือนผู้ประกอบการสำรวจเอง
อืม
แล้วก็ในส่วนของการระบายน้ำนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้เราก็ทดสอบเครื่องสูบน้ำทุกทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น
อ่าอันนี้ดีฮะอืม
pipe jacking นะครับ pipe jacking ไม่เป็นอุโมงค์
อ่า อ่า
ไม่ว่าจะ water bank นะครับทดลองทุกที่ครับทดลองไว้หมดนะครับรวมทั้ง
อ่า อ่า อืม
รวมทั้งนะครับที่ก่อสร้างทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม
นะครับเราให้ไปตรวจสอบเลยว่ามีปัญหา มีปัญหาไหนไหมที่ทำให้การระบายน้ำเนี่ยอ่ามี
ไซต์ก่อสร้างต่างๆนะ อืม
อ๋อ มีกีดขวางไหม
ปัญหาทำให้การระบายน้ำติดขัด
ครับ
อืม
มานะครับอาทิตย์นี้ก็จะท่านรองณรงค์ก็จะออกพื้นที่อีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีเกิดปัญหาจนได้นะครับที่ถนนโตโคโลน
อ่า
ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับน้ำจากการก่อสร้าง
อืม อ่า
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วเราก็แก้ไขเรียบร้อยวันที่ตกหนักๆที่รถติดมากๆที่แจ้งวัฒนะนะครับของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ไม่ได้รอระบายแป๊บเดียวครับมี
อ๋อ ครับ ฮะ
ครับ
ห้าเซน
อืม
ชั่วโมงหนึ่งก็เรียบร้อยไม่มี
อ๋อ
อ๋อ
ปัญหา
ครับ
อืม
นะครับ
ท่านปลัดครับ แล้ววันนี้กังวลไหมครับ เพราะเปิดเทอมวันแรกด้วย
เออเปิดเทอมวันแรกด้วยสัปดาห์นี้เป็นไงบ้างไหนไหน
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเห็นว่ารถเมื่อเช้ารถติดพอสมควรเลยเย็นนี้ถ้าเกิดสมมติฝนตกแล้วก็เป็นช่วงโรงเรียนเลิกด้วยพอดีเนี่ยฮะ
เออ อืม
เตรียมแผนยังไงบ้างครับท่าน
อ่า ครับ
วันนี้ผมว่าน่าผมน่าจะโชคดีนะครับ
อ่
ทำไมฮะ
น่า
า
เดือนนี้น่าจะไม่ตก
อ่าโอเค
<laughs> เพราะมันตกเช้าแล้วใช่ไหมอืม
นิยม บอก กรมอุตุนิยมเขาบอกว่าจะตกนะครับตกวันที่สิบห้า
อืม อืม
สิบหก สิบเจ็ด
ครับ
อืม
สิบเจ็ดเนี่ยเขาตกช่วงเช้าไปแล้ว
อ่าถือว่าตกไปแล้วว่างั้นเออ
อ่า อ่า อ่าผ่านผ่านไป
ตกแล้ว
เออเออ
แล้ว
แต่ว่าพี่น้องประชาชนก็อย่านิ่งนอนใจครับ
เออ อ่า
ออกไปไหนช่วงที่สามวันนี้หรือวันนี้นะครับมีร่มบางคนเห็นครบร่มไปด้วย
อืม ครับ อ่า
อืม
เพราะกลัวกันฝนตกว่ากรมอุตุนิยมของเรามีความสามารถ
อืมอืม
นะครับแล้วก็ แล้วก็วันนี้เย็นนี้ผมว่าไม่น่าจะตกแล้วนี่ก็เข้ามาสามโมงแล้วเดี๋ยวโรงเรียนก็เลิกแล้วครับน่าจะกลับบ้านปลอดภัย
ครับ อ่
อืม
ทุกคนก็เรามีเทศกิจไปดูแลให้ตั้งแต่เช้ามีการพอแต่เช้าของกรุงเทพมหานครเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับ
า อ่า
สี่ร้อยสามสิบเอ็ด
ครับ
โรงเนี่ย
อืม
อ่า
ก็ตอนเช้ามาก็อันไหนเสี่ยงแล้วก็ตรวจ มีโควิด
อืม อืม
รู้สึกจะติดไปประมาณสัก มีมีผลข้างเคียงนะครับมีผลเป็นบุเป็นสองขีดอ่ะ
อ่า
อา
อ่าอ่า
จะมาห้าหกสิบคนนักเรียนเราสองแสนห้า
อ่าติดไป
อืม
มาสักห้าหกสิบคนแต่นิดเดียวครับนิดเดียวไม่
ห้าสิบอืม ไม่กี่เปอร์เซ็นต์อืม
ศูนย์จุดหนึ่งกว่าๆนะครับ
อืม
ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืมแล้วแล้ว
อืม
นะครับ
บริหารบริหารยังไงฮะสำหรับคนที่ติดโควิดเนี่ยถึงขั้นขั้นต้องปิดโรงเรียนเลยไหมหรือไม่ต้อง
เพราะเพราะไม่ปิดครับไม่ปิดแล้วครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการเสี่ยงสูงเนี่ยเขาคือใส่หน้ากากตลอดเวลาถือว่าไม่เสี่ยงสูง
อืมอืมอืม อืม
เมื่อเช้านี้ผมไปโรงเรียนราชบพิตรนะครับก็ตอนเช้าไปดูเด็กทานอาหาร
อ่า ครับ
อาหารอาหารดีนะครับกรุงเทพมหานครเมื่อเมื่อเช้านี้ของโรงเรียนราชบพิตรเป็นข้าวต้ม
อืม มา
ทะเล
แม่พูดแล้วอยากกินเลย
มีกุ้ง โตๆนะครับ
เอออืม
มีปลาหมึก
อืม
มี ทะเลอาหารทะเลมีสองอย่างกุ้งกับปลาหมึกกับปลานะครับ
อืม อืม อืม
เด็กก็ความสุขได้กินเสร็จแล้วก็ตอนเช้าก็หน้าเสาธงนะครับแล้วก็
อืม
พูดผมก็พูดกับเด็กสักหน่อยผมก็บอกว่าเด็กว่า อ่าท่านเด็กลูกๆทุกคนเป็นอนาคตของชาติ
อืม
กรุงเทพมหานครจะดูแลลูกๆอย่างดีนะครับ
ดีครับ
อืม
ลูกๆเป็นหัวใจของเรานะครับเราต้องดูแลลูกๆยังไงก็
อืม อืม อืม
เชื่อมั่นว่าเด็กของกรุงเทพมหานครทุกคนนะครับ
อืม
จะเป็นอนาคตของชาติในอนาคตนะครับ
ครับผม
แล้วก็ไปดูเรียนการเรียนการสอนของชั้นป
ครับ
สาม ว่า
อืม
การสอนแนวแนวมีแผนการสอนเดียวเนี่ยเพื่อให้นักเรียนมีมาตรฐานดีขึ้นเนี่ยมันจะเป็นอย่าง
อืม
นะครับเราก็แล้วก็พาเด็กไป
อืม อืม
ไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเพื่อเปิดฝึกอบรม
อืม
พยาบาลอีกนะครับเช้าวันนี้ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องฝนเรื่องท่าก็
อืม
ไม่ทำให้อ่ะผมออกจากบ้านมาเมื่อเช้าตีห้า
อ่า
เศษๆนะครับก็ฝนตกปรอยๆครับถนนหนทางก็
ครับ อืม
สบายไม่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 ติดขัดที่ไหนนะครับผมว่าทุก
ครับ
อืม
คนเตรียมตัวรู้ว่าวันนี้เป็นวันเปิดเทอม
อืม เพราะฉะนั้น
ทุกอย่างพร้อมครับ
อืม ช่วงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นงานหนักหน่อยเนาะของเทพมหานครหนึ่งก็คือฤดูกาลฝนฟ้าสองก็คือเปิดเทอมด้วย
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะก็ต้องบริหารเด็กๆที่ว่าสองแสนกว่าคนเนี่ยนะฮะให้ให้ให้
ครับ แสนห้าหมื่นเจ็ดพันกว่าคน
สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันกว่าคนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นมันจะมาประดังกันเลยและถ้าเกิดว่า
อืม
เราได้ผู้ว่าก็จะถือว่าเป็นผู้ว่ามาพร้อมกันหน้าฝนเลยเนี่ยนะ
ใช่ครับ มาพร้อมกับความท้าทายด้วยครับช่วงนี้ท่านปลัดเหนื่อยหน่อยนะครับท่าน
เออ เอออืม
ก็รับหน้าที่สามตำแหน่งครับ
อ๋อ
สวมหมวกหลายใบหน่อยครับ
เออ
หน้าที่ผู้ว่าแล้วก็เป็นผู้อำนวยการ
อ่าใช่
ผู้อำนวยการเลือกตั้งท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร
ครับ
อ๋อ
ผมว่าแต่แต่มีทีมงานที่ดีครับท่านรองปลัดทั้งหกท่านนะครับแล้วก็ข้าราชการของเราและลูกจ้างอีก
อืม ครับ อืม
แปดหมื่นกว่าคนก็ตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องประชาชนครับ
อืม
ครับ
อืม
รอรับท่านผู้ว่าท่านใหม่หรืออาจจะเป็นท่านเดิมก็แล้วแต่นะครับว่า
อืม ก็แล้วแต่
อืม
แล้วแต่ว่ามันจะเกิดอะไรในวันที่ยี่สิบสองครับ
อือหือ อืม
ครับ
ซึ่ง
อืม
พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนะ
อืม
สี่ล้าน สี่แสนเสียงสำหรับผู้ว่าสี่และสี่ล้านสามแสนเสียงกว่าสำหรับ
ครับ อืม
สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเป็นผู้ตัดสินใจครับ
ครับผม
ครับ
อย่างท่านเป็นเสียงสำคัญเสียงทุกท่านเป็นเสียงสำคัญครับ
ใช่
ครับ
อืม
เลือกคนที่ว่าท่านใช่แล้วว่ามาบริหารเมืองที่
อืม
ติดลำดับหนึ่งในสิบของโลกนะครับแล้วก็
อืม
เมืองลำดับหนึ่งเป้าหมายปลายทางของคนทั่วโลกครับ
โอ
อื้ม
นี่ก็น่าภูมิใจนะ
จะได้ใครจะเป็นผู้บริหารของเราครับ
อือหือ
เพื่อทำให้เมืองนี้ดีขึ้นดีขึ้น
ครับ
เศรษฐกิจก็ดีขึ้นครับผมเคยบอกกับทุกคนนะครับเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม ครับ
จี ดี พี เนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนะครับผมอ่านจากหนังสือนะผมก็
อืม
ก็น่าจะเป็นเป็นเมืองที่สำคัญยิ่งของของประเทศไทย
อือหือ
นะครับถ้าเมืองเราโตกรุงเทพมหานครดีได้ผู้บริหารที่เก่ง
ใช่ใช่ อืม
มีผู้ตรวจสอบที่เก่งคือสมาชิกสภากรุงเทพมหานครแล้วก็เดินพาเมืองหลวงของเรา ให้ดีขึ้นดีขึ้นผมว่าก็มีผลต่อเศรษฐกิจทั้งประเทศด้วย
อืม
ครับ
แต่ก็ต้องฝากไว้สำหรับข้าราชการประจำอย่างท่านเพราะว่าข้าราชการการเมืองจะไปจะมาอย่างไรก็แล้วแต่เขาก็ไปไปมามาในวาระของเขาแต่ข้าราชการประจำอย่าง
ใช่ นะครับ
อืม
อย่างท่านทั้งหลายโดยเฉพาะยิ่งท่านปลัดเนี่ยอยู่กันจนยันเกษียณเนี่ยเราว่ากันอย่างนั้นเนี่ยเนาะเออ
อืม ใช่ครับ
ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
วันเกษียณครับก็
อือหือ
ก็ผมได้รับรับ ท่านคำรณนะครับท่านโลนโกมลสุภกิจนะครับท่านประธานสภาคุณกันท่านเคยเป็นผู้ว่าเชียงราย
อือหือ อือหือ อืม
ท่านบอกเสมอนะครับที่ประชุม
อืม
เราเป็นข้าราชการครับเราทำงานทุกวินาทีครับมีโอกาสเราก็ทำตลอดเวลา
อืม
ดีครับ
ครับ
อย่าไปอย่าไปออมมือครับอย่าไปออมผมก็เช่นกันครับแล้วมีโอกาสที่จะทำให้กับพี่น้องประชาชนในฐานะที่เรา
อืม อืม ครับผม อืม
มารับมาเป็นอาชีพนี้เองคือตั้งใจเป็นอาชีพนี้เอง
ครับ อ่า
ทำหน้าที่ให้ให้ดีที่สุดครับ
ครับ
ครับผม
ผมว่าเหมือนกับพี่ พีรวัฒน์กับพี่ชุติภพนะครับก็
อือหือ
ต่างคนต่างทำหน้าที่ครับ
ครับผม
ครับ
เราตั้งใจมาเป็นหน้าที่นี้เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับ
อืม
ครับ
ครับผม
ท่านครับอีกห้าวันก่อนที่จะเข้าคูหาไปเลือกตั้งกันเนี่ยสำหรับกทมเนี่ยฮะมีปัญหาหรือข้อร้องเรียนอะไรมาทำให้หนักใจบ้างหรือยังฮะจนถึงตอนนี้
อืม อืม
ตอนนี้ไม่มีครับมีมีห่วงเรื่องเดียว
ยังราบรื่นเรียบร้อยดีนะฮะ
อืม
มีห่วงเรื่องเดียวกลัวคนไปใช้สิทธิ์น้อย
อ่านี่เลยอ้าวอ้าวอืม
ถ้างั้นถ้างั้นโค้งสุดท้ายท่านประชาสัมพันธ์เลยฮะตรงนี้เลยฮะ
เรื่องนี้สำคัญ เพราะฉะนั้น
อืมอืม
เพราะเพราะตอนนั้นเช้าวันที่ยี่สิบสองต้องรีบไปเขาช่วงบ่ายฝนอาจจะตก
อ่
ครับ
เลย
านี่นี่ประหลัดบอกแล้วอืม
ต้องไปครับแล้วต้อง ต้องต้องคิดว่าท่านน่ะทุกท่านเนี่ยเป็นคนสำคัญนะครับเป็นคนที่จะนำพากรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม อืม
ให้เจริญยิ่งขึ้นไปยิ่งเจริญขึ้นไปยิ่งขึ้นไป
ครับ
อืม
กรุงเทพมหานครดีทุกท่านก็ดี
อืม
ครับ
ใคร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 ก็คนต่างชาติก็เห็นมาเมืองเราสวยงามก็ดี
อืม
ทุกอย่างจะดีไปหมดนะครับเลือกคนที่ที่คิดว่าใช่
ครับ
อืม
ครับมาบริหารกรุงเทพมหานครครับเพราะฉะนั้นวัน
ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างไหมครับท่าน
ที่สอง
อืม
วันที่ยี่สิบสองนะครับพกบัตรประจำตัวประชาชน
อ่าบัตรประชาชนนะอืม
หรือบัตร ที่ราชการออกให้มีรูปภาพและมีเลขสามหลักครับ
อืม อืม อ่า
ไปคูหาเลือกตั้ง
อืม
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็ไปเลือกคนที่ท่านว่าเห็นว่าใช่นะครับ
อืม
ปัจจุบันผมว่าทุกท่านได้ทราบอยู่แล้วว่าเลือกที่ไหน
อืม
อืม
นะครับเพราะหนังสือไปถึงบ้านทุกคนละแต่
ใช่ครับ
อืม
หากว่าไม่ทราบจริงๆนะครับเข้าไป เว็บไซต์ของสำนักบริหารทะเบียนกรมการปกครองนะครับ
อือฮึ
เขาก็ พอเปิดว่าอ่าเลือกตั้งที่ไหนก็คีย์เลขที่สามหลักก็ขึ้นให้เราเลยครับ
อืม
ครับ
อืม
เลือกตั้งผู้ว่ามีสิทธิ์เลือกสก
ครับ
หน่วย เขตหน่วยเลขที่เท่าไหร่เขาบอกให้เสร็จเรียบร้อยนะครับตอน
อืม โอ
ครับผม
นี้สะดวกมากครับ
้ก็สะดวกขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้นะอือฮึ
ใช่ จะได้บัตรสองใบใช่ไหมครับท่านต่อคน
อือฮึ อือฮึ
ผมได้ยินไม่ชัดนะครับพี่ครับ
ครับ
เราจะได้รับบัตรเลือกตั้งสองใบใช่ไหมครับ เวลาเข้าคูหา คือ
ใช่
อือฮึ
เลือกผู้ว่ากับสก
ครับคืออย่างนี้ถ้าสมมุติว่าในเรามีสิทธิ์สองสองอย่างเราก็ได้บัตรเลือกตั้งสองใบ
อือฮึ
ครับ
สีน้ำตาลก็เลือกตั้งผู้ว่าสีชมพูก็เลือกตั้งสมาชิกสภา
อืม
อืม
กรุงเทพมหานคร
ครับผม
นะครับแต่ถ้าบางท่านเนี่ยนะครับมีประมาณสักสี่หมื่นกว่าคนได้ได้ใบเดียว
อืม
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 ก็จะเลือกเฉพาะท่านผู้ว่านะครับ
อือฮึ
ครับ
แล้วก็เพิ่มชื่อแค่สองพันกว่าคนนะครับแปลว่าท่านก็จะได้เลือกได้ใบเดียวสักสี่หมื่นกว่าคนเนี่ยจะมีคนสี่หมื่น สองพันกว่าคนเนี่ย
อือฮึ
ถ้าไปถ้าไปเลือกตั้งนะครับจะได้บัตรใบเดียวคือบัตรเลือกตั้งท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบัตรสีน้ำตาล
อ๋ออือ
อืม ครับ ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ครบสองใบทุกคนนะอืมเออ
ใช่ครับถ้าอยู่ในหน่วยเลือกตั้งไอ้หน่วยในพื้นที่เขตเลือกตั้งนั้นไม่ครบหนึ่งปีก็
อืม
ไม่ได้ไม่เลือกตั้งไม่ได้ครับต้องอยู่ครบหนึ่งปี
อืม อืม
อืมเอาเอาเข้าใจตรงกันนะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เปิดเปิดให้เดินเรื่องแก้ไข
อือฮึ
จนถึง สิบเอ็ด พฤษภาคมไปแล้ว
นะครับ
ก็ผ่านมาแล้วอือฮึ
ท่านครับ
ใช่ครับวันที่
ในพื้นที่ละเอียดอ่อนครับ ในพื้นที่ละเอียดอ่อนของกรุงเทพมหานครเนี่ย อย่างเช่นแถวย่านห้วยขวางที่เวลาฝนตกแล้วก็จะมีน้ำท่วมขังก่อนหน้านี้ที่เคยเป็นข่าวเนี่ยฮะ
อืม
เรามีการเตรียมความพร้อมรับมือเป็นพิเศษเพิ่มเติมยังไงไหมฮะ
อือฮึ ครับ
คืออย่างนี้นะครับตรงแถวห้วยขวางนะครับแถวตลาดห้วยขวางนะออกไปทางรัชดาออกไปทางซอยทางสุทธิพรออกไปทาง
อืม อ่า ครับ
เคยท่วมอยู่พักหนึ่งนะ
อืม
ครับ
แล้วก็เราท่วมบ่อยเร็วมากเลยตอนนี้ผมตั้งแต่ช่วงนั้นมาผมก็บอกให้ไปแก้ไขดูระบบท่อใหม่ติด
อืม อืม
อืม
ตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มขึ้นผมว่าช่วงเนี้ยที่ตกมาสองสามวันก็ดีขึ้นแล้วไม่เคยท่วมอีกเลย
อืม
อืมอืม
นะครับแต่ลองลองดูผลดูว่าช่วงนี้จะเป็นยังไงนะครับ
อ๋อ
ครับ
เรามี water bank อยู่ตรงตรงดินแดงนะครับที่หนึ่ง
อืม อ๋อ
ตอนนี้แถวตรง
อ๋อ
water bank แถวเนี้ยตรงหน้าโบสถ์พระเนี่ยไม่มีท่วมอีกละ
เหรอฮะ
อา
ส่วนด้าน
อ๋ออืม
ตลาดห้วยขวางตลาดห้วยขวางเนี่ยครับเราเราไปเปิดท่อแล้วลงคลองใหม่ตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้น
อืม อืม อืม
อืม
ถนนรัชดาตอนนี้เราก็ทำ
อืม
บริเวณแถว คลอง คลองบริเวณข้างเคียงทำเป็นเป็นแก้มลิงเลย
อืม อ๋อฮะ
อ๋อ
ปิดหัวท้ายของรัชดาลงคลอง
อืม
น้ำแก้วเลยแล้วก็สู่คลองน้ำแก้ว
อืม อ๋อ อืม
ลงคลองบางซื่อเข้าอุโมงค์บางซื่อออกเจ้าพระยาไปเลย
อืม อ๋อ
ตอน
โอ้
ช่วงหลังเนี่ยตกตกตกมานะครับเกือบร้อยมิลแปดสิบมิลก็ก็ยังไม่มีผลอะไร
อืม
อ
โอ้โ
ผมว่าน่าจะ
า
ห
ในอนาคตนะครับ
อืม
อา
น่าจะดีขึ้นแล้วก็ กรุงเทพมหานครไม่นิ่งนอนใจนะครับไม่นิ่งนอนใจก็พัฒนาเรื่อยๆครับ
ครับ
ครับอ่ะฟัง
มันใช้งบประมาณจำนวนมากแล้วก็พัฒนาไปพัฒนาไป
ฟังนี้แล้วอุ่นใจฮะชาวห้วยขวางก็ไปเลือกตั้งได้ไม่ต้องกังวลแล้วว่าถ้าฝนตกหนักเดี๋ยวน้ำจะท่วมจะออกไปไม่ได้ไม่มีข้ออ้างแล้วนะคุณต้องไปเลือกตั้งกันนะฮะ
เนอะ เออ ใช่ใช่ ก็ต้องไปกันนะ
ใช้สิทธินะ
อ่าแต่ว่านิดหนึ่งก็คือว่าไปให้เช้าเช้าหน่อยนะฮะอย่าให้เกินบ่ายสามไปเดี๋ยวเผื่อฝนมันมานะ
ใช่ครับ ใช่ฮะไปเร็วดี
อืม
ใช่ครับถูกต้องครับถูก
กว่า
ครับผม
ต้องครับพี่ครับถูกต้องครับครับ
ครับผม
ท่านปลัดครับเห็นท่านพูดถึงแถวแถวย่านดินแดงแล้วแล้วก็ท่านพูดว่ากรุงเทพก็เป็นเมืองเป้าหมายของนักเดินทางด้วยมีคนฝากถามฮะ
อืม อืม อืม
ตอนนี้เห็นมีการจัดงานถนนคนเดินไทยช่วยไทยกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมฮะตรงสวนป่าวิภาวดีแถวแถวศาลาว่าการกทมสองนะฮะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
เออเป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยอืม
ผมไปมาแล้วดีมากเลยท่านจะขยายไปพื้นที่อื่นอีกบ้างไหมครับเนี่ยมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็
อืม
คือคืออย่างนี้ครับคือคือคือเรียนอย่างนี้นะครับ
อืม
พอหลังจากเลือกตั้งเสร็จเนี่ยอันนี้เป็นรองรองของสำนักเขตดินแดงเนี่ยเขาบอกว่าจะลองดูว่าจะจะช่วยพี่น้องประชาชนเนี่ยตอนนี้ก็ทำสถิติอยู่ว่าเราจะกระตุ้นตลาดในตลาดเดียวนะครับแต่นโยบายจริงๆอ่ะเราจะทำทั้งห้าสิบเขตนะครับเพราะท่าน
อืม อืม อืม
อ๋อ
ท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านประยุทธ์ท่านห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับก็
อืม
บอกว่าเราจะจัดทั้งทุกเขตนะฮะพูดง่ายๆ
อืมอืม
นะครับก็ทำตลาดเพื่อเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้พี่น้องประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
อืม
และทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่มาขายนะครับ priority แรกก็คือคนในพื้นที่นะครับ
อืม
แล้วก็สินค้าที่เกิดในพื้นที่นะครับเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนหรือ
อืม
หรือเอ่อผู้มีทางออกในการค้าขายกันแล้วกัน
อืม
พูดง่ายๆนะครับนะครับตอนนี้
อืม
เรื่องเรื่องที่สวนเนี่ยบางคนก็อาจจะหงุดหงิดหน่อยว่าสวนเนี่ยอาจจะเสียหายนะครับไม่เสียหายนะครับก็บอกกับคนว่าเราจะอยากดูแลที่ให้ให้สองกิจกรรมนี้ควบคู่ไปไปด้วย
อืม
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 กันด้วย นะครับก็กำชับทางเขตดินแดงแล้วบอกว่ายังไงแล้วก็ให้ไปให้ให้ให้ดูแลสวนของเราด้วย
อืม
ถ้ามันจะเสียหายมันก็จะเสียหาย
อืม
ได้อย่างเสียอย่างไม่ไม่มันไม่คุ้มกันนะครับเรา
ครับ
อืม
ก็รู้ตัวดี
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ให้ดูแลไปพร้อมๆกัน
อืม อืม
จากจากที่จากที่ผมไปไปสังเกตการนะสองครั้งแล้วถามทางเขตก็ผู้ขายก็
ครับ
happy ครับผู้ซื้อก็ happy ของก็
อืม
อืม
ไม่ราคาไม่แพงครับ
อ่ามี
อืม
ก็ขอบคุณมากเลยครับที่ที่ที่พี่ธีรวัฒน์และพี่ชุติภพประชาสัมพันธ์ให้กับกรุงเทพมหานคร
อืม <laughs> ยินดีครับยินดี
และเรื่องนี้ก็จะมีจะมีจะมีอีกครับไม่ใช่มีเฉพาะแค่นี้จะ
เออเออ
อ่า
เออนี่กำลังจะถามอยู่เลยว่าจะขยายไปเขตอื่นอะไรบ้างไหมอือหืออืม
อืม
ขยายครับขยายครับจะทำ
โอ
ครับ
้
เพราะว่า
แต่ว่าเรื่องที่ที่จอดรถเขาจอดตรงไหนกันครับท่านหลายคน
ถ้า
อืม
จะเป็นห่วง
ถามบ่นเหมือนกัน
อืม
อะไรนะครับ
ที่จอดรถจะไม่ค่อยมีหรือไงฮะอืมอืม
บ่น ที่จอดรถฮะ
อ่าก็คนคนที่แฟกมามามาใช้จ่ายก็เยอะมากมายคนที่แฟลตนี่เป็นหมื่นหมื่นคนก็ใช้เดินมาขี่รถจักรยานมา
อืม อ๋
อ๋อ
นั่งรถมา
อเน้นเน้นคนชาวแฟลตแถวนั้นอืม
ส่วนคนที่อื่นอ่ะมันคนในพื้นที่นะครับคนในพื้นที่แถวนี้ก็มีความสุขนะได้ซื้อของถูกแล้วก็ของแปลกใหม่มาด้วย
อืม อืม
อืม
นะครับ
อืม
อืม
อ่าอ่าอ่า
อ่าได้ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับท่านปลัดครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับท่านปลัดครับผม อ่า
ขอบพระคุณครับ
ครับผม
พี่ธวัฒน์และพี่ชุติภพครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัส
สวัสดีครับ